ครับก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ ก็จะมาพรีวิว นะครับ พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 9 นะครับ นัดที่ 9 แล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้เตะครบ 10 คู่นะครับ โดยแบ่งเป็น 3 วันนะครับ ก็คือเป็นวันเสาร์นะครับ มีทั้งหมด 8 คู่ แล้วก็วันอาทิตย์มีคู่เดียวนะครับ แล้วก็เป็นคืนวันจันทร์อีก 1 คู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเริ่มกันคู่แรกนะครับ คู่แรกจริงๆเป็นลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับเตะตั้งแต่ 6:30 นของวันเสาร์ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ วิเคราะห์กันคู่สุดท้ายนะครับ ก็คู่แรกที่จะเริ่มวิเคราะห์เลยก็คือบอร์นมัธนะครับ เปิดบ้านรับ วูฟนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า ฟอร์มของบอร์นมัธเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับ จากที่เคยมีเกมรุกที่พอ พึ่งได้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี ครับ กลับกันกับวูฟนะครับวูฟในช่วงแรกเนี่ย ดู ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ แพ้ง่าย แล้วก็ มีปัญหาเรื่อง หน้าเป้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับจบไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าปีกสองข้างนะครับ น่าจะทำได้ดีเนโต้โดยเฉพาะเนโต้นะครับ ก็ทำให้เกมของวูฟเนี่ยดีขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูจะค่อนข้างลงตัวขึ้นนะครับ คู่นี้ก็เลยคิดว่า เจ้าบ้าน อย่างบอร์นมัธ น่าจะมีปัญหานะครับ ในการเจอกับวูฟ คู่นี้ผมมองว่า วูฟน่าจะชนะไปได้นะครับ 2-0 นะครับเพราะว่าเกมของบอร์นมัธเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีไม่ดีจริงๆครับ คู่ต่อไป เบรนท์ฟอร์ด เปิดบ้านเจอกับเบิร์นลีย์ ต้องบอกว่า ผิดคาดมากๆนะครับ คือโดยส่วนตัวนะผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เนี่ย เป็นบอลที่ เล่นสนุกเกมรุกดีนะครับ แต่กลายเป็นว่าณตอนนี้มันดู <laughs> ผิด เกมรุกดูมีปัญหานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าขาดไอวันโทนี่นะครับ ตัวทีเด็ดไปนะครับ แล้วก็เอ็มบูโมช่วงหลังๆก็ดู drop ลงไปนะครับ มันก็เลยทำให้เกมรุกที่เคยเป็นจุดเด่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ดู เขาเรียกอะไรประสิทธิภาพลดลงนะครับ นัดนี้มาเจอ กับเบิร์นลี่นะครับ น้องใหม่ ของแวงซองคอมพานี นะครับผ่านตัวไปเป็นโค้ช ก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีของเบิร์นลี่นะครับ ที่ เป็นโอกาสดีของเบรนท์ฟอร์ดสิ <laughs> เป็นโอกาสดีของเบรนท์ฟอร์ด ที่ มีโอกาส เจอกับน้องใหม่ น่าจะเรียกความมั่นใจในเกมนี้ได้นะครับ น่าจะกลับมาได้ในเกมนี้ เพราะว่าเกมของเบอร์ลี่ก็ยัง ต้องบอกว่า3ทีมน้องใหม่อ่ะ ดูแล้ว ยังมีปัญหากับพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งนัดนี้ก็ผมก็เลยมองว่าเบรนท์ฟอร์ด น่าจะเฉือนชนะได้นะครับ ใช้คำว่าเฉือนชนะได้นะครับเพราะว่าเกมรุกก็ยังดูไม่ค่อยดี แต่ก็น่าจะมีสัก1ประตูนะครับน่าจะเฉือนชนะเบอร์ลี่ไปได้ 1-0 คู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่ แมนซิตี้นะครับ เปิดเอติฮัด สเตเดียมรับไบรตัน นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นบอลที่สนุกน่าจะดูสนุกทั้งคู่นะครับเป็นเกมบอลที่เล่นเกมรุก สนุกดุดันทั้งคู่นะครับ แมนซิตี้นี่ต้องบอกว่าพลาดแพ้มา2นัดติดเลยนะครับ ต้อง นัดนี้น่าจะ ต้อง มุ่งมั่นเต็มที่นะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้ แมนซิตี้นี่น่าจะ เรียกว่าต้อง เน้นมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนไบรตันนัดที่แล้วก็ที่เสมอกับลิเวอร์พูลมานะครับ 2-2 ช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนเกมจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ ดูเหมือนเริ่มมีความไม่แน่นอน แต่ก็ ยังไง <laughs> นัดเนี้ยผมว่าเอชบีก็ยังน่าจะต้องเน้นมากเหมือนกันนะครับ คืออาจจะมาหวังที่ไม่แพ้ นะครับ เจอกับซิตี้ที่ต้องการความมั่นใจ นะครับ เกมน่าจะออกมาสนุกสูสีนะครับ แต่คิดว่า นะครับซิตี้ยังไงก็เป็นซิตี้แล้วได้เล่นในบ้านนะครับ กำลังต้องการความมั่นใจ ผมว่า นัดนี้น่าจะ เบียดชนะไปได้นะครับ น่าจะเบียดชนะ ไบรตันไปได้นะครับผมให้ว่าสกอร์ว่า 2-1 ฮาลันน่าจะกลับมายิงแล้วนะครับ <laughs> หลังจากไม่ยิงไป2นัดนะ2นัด3นัดติดแล้ว นัดนี้ฮาลันน่าจะกลับมายิงได้นะครับ ก็คู่ต่อไปนะครับ นิวคาสเซิล จะเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์ม กำลังดีกลับขึ้นมานะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซก็ตามสไตล์นะครับเป็นบอล ยื้อเหนียวนะครับ นัดนี้ต้องดูว่า ความเหนียวของพาเลซจะสู้กับบอล เกมรุกสนุกดุดันของนิวคาสเซิลที่กำลังผมว่ากำลังมั่นใจนะครับ ได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นบอลที่ เรียกว่ายังไงครับคือคริสตัลพาเลซน่าจะรอตั้งรับ รอหาจังหวะดีๆสวนกลับอะไรอย่างเงี้ยครับทีเดียว ซึ่งผมว่า ด้วยเกมรุกของ นิวคาสเซิลตอนนี้นะครับผมว่า พาเลซไม่น่าเอาอยู่นะครับ อีซักก็ดีอัลมิรอนก็ดีนะครับ ดู ต้องเรียกว่า เป็นเกมรุกที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับ คู่นี้ผมเลยมองว่า นิวคาสเซิล น่าจะชนะไปได้ 2-0 นะครับ ก็คือ ไม่ยากมาก นะน่าจะชนะไปได้ 2-0 คู่ต่อไปนะครับ Nottingham Forest จะเปิด บ้านรับลูตันนะครับ ต้องบอกว่าสูสีนะครับ สูสีเพราะว่าช่วงนี้ Forest ก็ดูแผ่วๆลงไปนะครับจากช่วงแรกดูเล่นได้ดีนะครับ แต่ช่วงหลังๆบางทีนำก่อนแต่ก็กลับมาแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ดูเหมือนน่าจะ ขาดความมั่นใจไปนิดนึงนะครับ ส่วนลูตัน ก็อย่างที่บอกครับทีมน้องใหม่ดูมาตรฐานของผู้เล่นดูมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ย ยังสู้ทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยได้นะครับ แต่ข้อดีจุดแข็งของลูตัน คือเป็นทีมที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรใจสู้นะครับ ผู้เล่นช่วยกันเล่นช่วยกันไล่นะครับ ก็ กับสภาพของฟอเรสต์ตอนนี้นะครับผมมองว่า มีโอกาสแบ่งแต้มนะครับมีโอกาสที่ฟอเรสต์อาจจะไม่ชนะนะครับ อาจจะไม่ชนะคือถ้ามองผู้ชนะก็คงต้องเป็นฟอเรสต์นะครับ แต่นัดเนี้ยผมรู้สึกว่า มีโอกาสที่ลูตัน จะมาแบ่งแต้มได้นะครับเพราะว่าฟอเรสต์ก็ดูฟอร์มแผ่วลงไปนะครับ คู่นี้ผมก็เลยทายสกอร์ว่าน่าจะเสมอกัน 1-1 นะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ดึก 5 ทุ่มนะครับ ของคืนวันเสาร์เป็นบิ๊กแมตช์นะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ลอนดอนนะครับ เชลซีนะครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่ามาเจอกันในช่วงที่ ถือว่า ได้ลุ้นนะครับคือถ้าเจอเชลซีไปเจออาร์เซนอลก่อนหน้านี้โหผมว่าลำบากเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เชลซีถือว่าดีพัฒนาเกมกันของตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะครับ มาเจอกับอาร์เซนอลที่ต้องบอกว่ากำลังมั่นใจเลยนะครับเพราะว่าเอาชนะซิตี้มาได้ด้วยนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า สูสีมากๆนะครับแล้วเป็นดาร์บี้แมตช์ของกรุงลอนดอนด้วย แล้วมาเจอกันในเวลาเนี้ยคือต้องบอกว่าอาร์เซนอล ด้วยหลายๆอย่างนะครับด้วยนักเตะด้วยอะไรเนี่ยดูดีกว่าดูพร้อมกว่านะครับ แต่ผมว่าไม่ง่ายนะครับเกมนี้เพราะเล่นในบ้านของเชลซีด้วย ผมว่าปอเชติโน่ก็คงวางแผนมา ต้องเรียกว่า เขาเรียกว่าต้องสู้ได้เต็มที่อ่ะสู้ได้ดีนะครับเพราะปอเชติโน่ก็ไม่ใช่ว่ากุนซือที่ไม่มีฝีมือนะเป็นกุนซือที่มีฝีมือดี นะครับผมว่าต้องศึกษาเกมของอาร์เตต้ามา ดีเลยแหละนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า ถ้าเจอก่อนหน้านี้ยังไงอาร์เซนอลชนะแน่ ผมว่า นัดนี้มีโอกาสเสมอนะครับมีโอกาสที่เชลซีจะยันเสมออาร์เซนอลได้ นะครับ ด้วยความที่เป็นดาร์บี้แมตช์ของลอนดอนและได้เล่นในบ้าน ผมทายสกอร์ว่าคู่นี้น่าจะเสมอกัน 1-1 นะครับ เพราะว่าเชลซีก็กำลังดีขึ้นมา คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ดึกเข้าไปอีกนะครับ ตี 2ของคืนวันเสาร์นะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ <laughs> น้องใหม่นะครับรับทีมน้องๆนะครับ น่าจะเป็นโอกาสที่แมนยูจะได้ ต้องบอกว่า โชว์ของนะครับได้เรียกความมั่นใจนะครับ นัดนี้เจอกับน้องใหม่อย่างเชฟยูนะครับ แมนยูอาจจะมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บบ้างนะครับในแนวรับนะครับ แล้วก็ คาเซมิโร่นะครับน่าจะยังโดนแบนอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิด คาเซมิโร่น่าจะโดนแบน ก็ แต่ด้วยศักยภาพโดยรวมของทีมเนี่ย ยังไงก็เหนือกว่าเยอะนะครับเหนือกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเยอะ นัดนี้ไม่น่าจะทำให้ แฟนๆปีศาจแดงผิดหวังนะครับ น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับ <laughs> ยิ้มยังมีเลสในนะครับ แต่ ยังไงผมก็คือเชื่อว่านัดนี้ แมนยูน่าจะ ชนะ สบายๆนะครับ สกอร์น่าจะมี 3-1 นะครับทำให้ เรียกความมั่นใจให้กับทีม นะครับ ทำ อันดับขึ้นมาครับอยู่ ในโซนที่ ดีขึ้นนะครับไม่ได้อยู่ในกลางตาราง ผมว่าแมนยูน่าจะทำได้นะครับน่าจะชนะ ได้ไม่ยาก คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่คืนวันอาทิตย์นะครับมีคู่เดียวนะครับวันอาทิตย์มีคู่เดียวเตะตอน 4 ทุ่มครึ่ง เป็นแอสตันวิลล่านะครับ จะเปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้ต้องบอกว่า สูสีมากๆสูสีมากๆเลยนะครับ เป็นบอลที่ เขาเรียกไงครับกุนซือ ทั้งสองฝั่งเนี่ย เขาเรียกมีของมีวิธีการเล่นของตัวเองนะครับเวลาเจอทีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีวิธีการเล่นที่ดีนะครับที่สามารถจะรับมือกับอีกทีมได้ดี ฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่า ดีทั้งคู่นะครับตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่อันดับ5นะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับ7อันดับก็สูสีกัน นะครับ ผมว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เขาเรียกไงทันกัน จะเป็นบอลที่ทันกันนะครับ น่าจะสู้กันสนุกสูสี หรืออาจจะกลายเป็นว่าสู้กันที่แดนกลางจังหวะเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับการวางแท็กติกของผู้จัดการทีมทั้งสองคนนะครับ ก็ ผมทายว่า คู่นี้ อย่างที่บอกครับสูสีก็ทายว่าน่าจะเสมอ และเสมอกันด้วยสกอร์ 2-2 นะครับอาจจะสู้กันสนุก นะครับเพราะว่าเขามีทีเด็ดทั้งคู่นะครับ มีกองหน้าโอลิวัตกินของแอสตันวิลล่าก็ ยิงได้แล้วเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วนะครับ ส่วนทางเวสต์แฮมก็ แนวรุกนะครับปาเกต้าโบเว่น อันโตนิโอ ก็ถือว่า เฉียบคมนะครับน่าจะเสมอกันสู้กันอย่างสนุกแล้วก็เสมอกันไปนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่คืนวัน จันทร์นะครับ จ่าฝูงนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมรับ ฟูลแลม อันนี้ก็เป็นดาร์บี้แมตช์ของลอนดอนเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะดูห่างกว่าคู่เมื่อกี้หน่อยนะครับคู่เชลซีกับคู่อาร์เซนอลหน่อย คู่นี้สเปอร์ ก็ คิดว่าไม่น่ายากสำหรับสเปอร์นะครับ ฟูลแลมเนี่ยฟอร์มต้องบอกว่า ยังไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่ค่อยดีดูยังมีปัญหาในบางจุดนะครับ ก็แล้วนัดนี้มาเจอเกมรุกดุดันและได้เล่นในบ้านด้วยนะครับของสเปอร์เนี่ย ผมคิดว่าฟูลแลมไม่น่าเอาอยู่นะครับ น่าจะมา ฟูลแลมน่าจะมาเน้นรับ ซึ่งก็ไม่น่ารับไหวนะครับเพราะว่า แนวรุกของสเปอร์เนี่ยค่อนข้าง คมค่อนข้างหลากหลายด้วยนะครับวิธีการเล่น จากที่ดูการเล่นของสเปอร์มาเนี่ยต้องบอกว่าเกมรุกดูวูบวาบ ดูน่ากลัวนะครับ คิดว่า นัดนี้ยังไงฟูลแลมไม่น่าจะเอาอยู่ครับถึงจะเป็นดาร์บี้แมตช์แต่ก็คง สู้ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ศักยภาพทีมดูค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ ก็คู่นี้ทายสกอร์ว่า น่าจะสเปอร์นะครับชนะได้ไม่ยากอย่างน้อย2ลูกนะครับ น่าจะชนะ 2-0 ขึ้นไปนะครับ ก็ผ่านไป9คู่นะครับเดี๋ยวจนถึงคู่สุดท้าย คู่ลิเวอร์พูลนะครับเตะตอน 6:30 นของวันเสาร์ ครับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ รับเอเวอร์ตันนะครับ เตะคู่แรกแล้ว <laughs> หลังจากเบรกทีมชาติมาแล้วก็กลับมาเตะคู่แรกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า <laughs> ลิเวอร์พูลไม่ค่อยชอบนะครับลิเวอร์พูลไม่ค่อยชอบที่จะเตะคู่แรก มีปัญหาทุกทีนะครับ แล้วช่วงนี้ เอเวอร์ตันก็เริ่ม ดีขึ้นแล้วด้วยนะครับ ถ้าเจอในช่วงต้นฤดูกาลช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลแรกๆเนี่ย มันจะไม่น่าหนักใจเท่านี้นะครับ แต่ตอนนี้มาเจอเอเวอร์ตันในช่วงที่เหมือนเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับเกมรุก เริ่มยิงประตูได้นะครับจากที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับมันเริ่มเป็นประตูแล้วนะครับ ลิเวอร์พูล <laughs> แล้วลิเวอร์พูล ก็ไม่ค่อยชอบเกมอย่างนี้ด้วยช่วงกลางครับอะไรไปเล่น ทีมชาติมาแล้วกลับมาไปเล่นคู่แรกเนี่ยมันมีปัญหาตลอดนะครับ คือส่วนหนึ่งคือ เรื่องการเดินทางไกลของพวกนักเตะลาตินอเมริกานะครับ แล้วก็ บางคนอย่างตอนนี้โรเบอร์สันก็เจ็บนะครับ มันมีปัญหา ที่จะ ต้องแก้ไขนะครับ แต่ว่าเห็นว่า พวกนักเตะจากอเมริกาใต้ลาตินอเมริกาเนี่ย เหมือนกับจะกลับมาเร็วกว่า เมื่อตอนเบรก นัดที่แล้วนะครับเบรกทีมชาติฟีฟ่าเดย์นัดที่แล้วเนี่ยเหมือนจะกลับมาครั้งนี้น่าจะกลับมาซ้อมได้เร็วกว่า กลับมาถึง อังกฤษเร็วกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้น่าจะมีเวลาพักได้มากขึ้นนะครับ <laughs> โดยผู้เล่นนะครับของลิเวอร์พูล ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ก็ผู้รักษาประตูแน่นอนครับอลิสซงเบเกอร์นะครับถึงจะไป ทีมชาติมาแต่ตอนนี้ไม่ได้ลงนะครับเป็นเอเดอร์สันที่ลงในทีมชาติบราซิลอลิสซงน่าจะเป็นผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับ ทางขวาเทรนต์นะครับ ก็น่าจะเป็น ผู้เล่นที่ ต้องได้ลงแน่นอนนะครับ คู่เซนเตอร์นะครับก็จะเป็นมาติปนะครับกับฟานได ส่วนแบ็กซ้ายนะครับแอนดรูโรเบอร์สันเจ็บนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นซิมิคาสนะครับ น่าจะได้ลง ก่อนโกเมสนะครับคืออาจจะดูว่าซิมิคาสลงไปแล้ว เล่นได้ไหมนะครับฟอร์มเป็นยังไงเพราะว่าหลังๆช่วงนี้ซิมิคาสก็ไม่ฟอร์ม ต้องบอกว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับ ยิ่งถ้าเทียบกับโรเบอร์สันเนี่ยยังดูไม่ได้นะครับเทียบกัน ยังห่างกันอยู่ แต่ก็เชื่อว่าเจนคอปนัดนี้ก็ยังน่าจะให้โอกาสซิมิคาสลงเล่นนะครับ ส่วน3ตัวตรงกลาง นะครับแล้วที่โจนยังติดโทษแบนอยู่นะครับก็ น่าจะเป็นแม็คลิสเตอร์โซฟอสไลน์แล้วก็อาจจะเป็นกาเวนเบิร์ชนะครับกาเวนแบก เพราะว่าดูกาเวนแบกก็ ดู เหมือนเข้ากับทีมได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ดูฮาวิเอเลียตเหมือน ไม่ดีเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ฤดูกาลนี้เอเลียตดู drop ลงไปนิดนึงนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกาเวนแบก ได้ลงสนามก่อนนะครับ ส่วน3ตัวรุก ซาร่าแน่นอนนะครับทางขวา ทางซ้าย ผมว่าน่าจะเป็นโชต้านะครับ แล้วใช้หน้าเป้าเป็นโคดี้กักโปนะครับ อาจจะเก็บดีอาร์ตกับนูนเยสไว้เป็นสำรองนะครับเพราะว่าเดินทางไกลกลับมานะครับ ก็น่าจะเป็น ให้โอกาสโชต้ากับกักโปที่หายเจ็บกลับมาได้ลงสนามก่อนครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คู่นี้ถ้าเจอกันตอนต้นฤดูกาลช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ย ไม่น่ายากนะครับลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้สบาย แต่ณวันนี้ที่เจอกัน ในเกม แรกเกมช่วงน่าจะเป็นเที่ยงครึ่งนะครับของอังกฤษ หลังจากกลับมาจากทีมชาติ ซึ่งลิเวอร์พูลไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วมาเจอในช่วงที่เอเวอร์ตันต้องบอกว่าเกมรุกเริ่มกลับมามีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ นัดนี้มันก็เลยไม่ง่ายนะครับ ผมคิดว่านัดนี้ไม่ง่ายนะครับ และบวกกับความที่เป็นดาร์บี้แมตช์ เป็นคู่รักคู่แค้นกันอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับ ต้อง ช่วยกันเชียร์เยอะๆเลยครับ ต้องบอกว่าช่วยกันเชียร์เยอะๆนัดนี้ผมว่า ชนะได้ แต่ต้องบอกว่าเบียดและสูสีมากๆนะครับ ต้อง อย่าให้พลาดก่อนนะครับ พลาดก่อนเนี่ย ผมว่า <laughs> มันจะไม่ได้กลับคืนมา ถ้าพลาดก่อนผมมองว่าอาจจะมีสิทธิ์แค่เสมอนะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันก็น่าจะ รับโต้กลับได้เป็นบอลเข้าทางเขาเลยนะครับ แต่ถ้าลิเวอร์พูลยิงนำได้ก่อนเนี่ยโอเคมันน่าจะสบายใจได้นะครับ แต่เชื่อว่าโดยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเบียดชนะได้นะครับ สกอร์ที่คาดไว้ก็น่าจะเป็น 2-1 นะครับ ทำไมต้องเจอกันตอนนี้ <laughs> ทำไมไม่เจอกันในช่วงแรกนะครับ ก็ จบนะครับทั้ง 10 คู่นะครับ สัปดาห์นี้ เชื่อว่าทีมใหญ่ๆก็ยังน่าจะชนะหมดนะครับ ก็อาจจะมีคู่เชลซีกับอาร์เซนอลที่ผมทายว่าเสมอนะครับ ก็สัปดาห์นี้ 10 คู่นะครับ ก็ขอให้ดูฟุตบอล กันอย่างสนุกนะครับ อย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับ ฝากไว้นิดนึง <laughs> ก็ ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดตาม กดติดตามไม่กดตามทำไมล่ะกดติดตาม แล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อคอมเมนต์ข้อ อยากจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ